ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว TRADERIDER แล้วก็เพื่อนๆจากช่องทางการติดต่อทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทีมงาน TRADERIDER ของเราก็จะมีวิธีการนะครับถอนเงินนะครับกับโบรกเกอร์ BDswiss นะครับนะก็ใครที่ได้ติดตามกันมาก็จะได้เห็นคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับขั้นตอนการเปิดบัญชีนะครับการฝากเงินแล้วก็การรีวิวเบื้องต้นของการเทรดของกับโบรกเกอร์ BDswiss นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นการถอนเงินนะใครที่ยังไม่มีนะครับบัญชีนะครับก็แนะนำนะครับนะให้เข้ามาดูในกระทู้นี้ได้นะครับก็สามารถเข้ามาจากบอร์ด TRADERIDER ของเรานี่แหละนะครับก็จะมีกระทู้ที่บอกว่าเป็น กระทู้จากโบรกเกอร์ BDswiss ตรงนี้นะครับก็เข้ามาดูได้เลยนะครับนะก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เหมาะกับคนที่ก็ฝากเงินแล้วแล้วก็อยากจะถอนเงินผมว่าไม่น่ายากเนาะแต่ว่าผมก็ทำไว้เผื่อสำหรับบางคนที่เขาอยากจะดูแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นบัญชีของผมนะครับที่ได้ทำตัวอย่างต่างๆนานามาหมดแล้ว ทีนี้เราจะทำการถอนเงินก็หน้าต่างนี้ใครจะกดเข้าไปทำธุรกรรมข้างในก็ได้แต่ผมจะมาแนะนำด้านซ้ายมือนะครับก็ธุรกรรมด้านซ้ายนี้ก็กดไปเลย นะครับเห็นไหมฮะ กดปุ๊บนะผมก็เลือกนะก็เป็นบัญชีนี้แหละนะผมก็กดถอนเงิน นะทีนี้ก็จะบอกว่าเออมียอดเงิน หนึ่งพันสองจุดสี่ศูนย์ เหรียญนะครับนี่ก็เหมือนกันเนาะใน เอ็ม ที โฟร์ นะครับนะก็มี หนึ่งพันจุด สองสี่ เหรียญเนี่ยตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ผมก็จะกดไปเลยนะครับนะ ถอนยอดทั้งหมดนะครับก็กดดำเนินการต่อ นะครับทีนี้เขาจะบอกว่าวิธีการถอนนะครับนะผมเลือกอะไรผมเลือกการโอนทางธนาคารนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคก็เท่าที่ผมจำได้ผมน่าจะฝากกับ Payment ของเอเชียนี้นะครับนะที่ผมได้ฝากเงินไปนะแล้วก็ผมก็ ฝากสแกนไปด้วยธนาคารของ เอส ซี บี นะครับนี่ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารที่ผมฝากไป ปุ๊บมา อันนี้ผมก็จะกรอกรายละเอียดที่ผม อ่านะครับ ก็จะกรอกรายละเอียดตรงนี้ไปนะครับเป็นรายละเอียดส่วนตัวนะครับ พอกรอกเสร็จปุ๊บเราก็กดติ๊กถูกนะครับแล้วผมก็จะทำการถอนเงินนะครับนะก็เช็ครายละเอียดทีนึงนะครับนะว่าเรา ถูกต้องไหมนะครับนะที่เราฝากเงินไปแล้วก็ คือรายละเอียดของเราทั้งหมดนะครับนะพอถูกต้องปุ๊บผมก็กดทำการส่งเลยนะครับนะ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นการฝากเงิน ทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งนะครับนะจะได้รับการดำเนินการภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ นะก็ รอรอกันไปนะครับนะก็ไม่ได้ถอนไวแบบบางโบกนะครับที่เราก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะก็อาจจะใช้เวลาพอสมควร นะครับนะแต่สำหรับใครที่เทรดประจำอยู่แล้วไอ้การถอนเงินมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมซึ่ง เดี๋ยวมาดูในกระทู้ดีกว่าว่าไอ้ค่าธรรมเนียมนั้นอ่ะมันจะ มันจะคิด ตามนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับนะก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่อาจจะทำให้หลายๆคนไม่ไม่โอเคก็ได้นะครับ นะแต่ถ้าไม่มีก็ลองตามดูในกระทู้ดูนะนะเผื่อผมเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ว่า ยอดเงินที่ผมได้รับจริงๆคือเท่าไหร่นะครับนะตรงตามที่ ตรงตามยอดเงินนะ หนึ่งพันสองจุดสี่ เหรียญหรือเปล่านะครับ ไงวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการ success สำหรับการถอนเงินแล้วนะครับยอดเงินก็ยังคงอยู่แหละนะครับนะนะเพราะเราต้องรอเขาดำเนินการอยู่ดี นะก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีรายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะถึงจะแม้แม้ว่าจะเป็นการฝากเงินเอ้ยถึงแม้ว่าจะเป็นการถอนเงินก็ตามแต่ก็มีรายละเอียดพอสมควรนะเราก็ต้องบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองฝากเงินด้วยอะไรแต่ผมจำได้ว่าผมสแกน คิว อาร์ Code ด้วยไอ้ Payment Asia ไปนะครับนะก็เลยฝากทางไหนก็คงต้องกดถอนทางนั้นอะละครับนะ โอเค ยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมมานะ ยาวนานเลย นะครับนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็สำหรับ โบรกเกอร์นะผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่ ในระดับกลางๆมาตรฐานแล้วกันนะครับซึ่งรายละเอียดเบื้องลึก หรือมีปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาถามได้ในกระทู้ของ TRADERIDER ได้เลยนะครับ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ผมขออภัยณที่นี้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ